สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองโหราพยากรณ์ คลิปคำทำนายของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนกรกฎาคม สำหรับผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีกันย์ หรือบุคคลที่เกิดช่วง สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม เป็นการทำนายโดยภาพรวมของชาวราศีกันย์ ไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เป็นการทำนายโดยภาพรวมของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนกรกฎาคม หกสาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอความกรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเก็บเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปดีๆอย่างต่อเนื่อง ลัคนาราศีกันย์ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีกันย์ วันที่ห้ากรกฎาคม ดาวเจ้าเรือนดาวพุธ โคจรเข้าราศีเมถุน ภพกัมมะ ดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ความหมายคือการพูดเจรจาติดต่อสื่อสารจะทำได้ดีและสำเร็จ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีเมถุน ในภพกัมมะ และดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชค ส่งผลให้ชาวราศีกันย์การเจรจาติดต่อสื่อสารด้านธุรกิจมักจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่รอคอยสิ่งใดอยู่จะสมหวัง คนที่ค้าขายค้าขายจะคล่องตัว ธุรกิจอยู่ในช่วงขาขึ้น ท่านใดที่ตกงาน ท่านกำลังมีข่าวดีได้งานที่รอคอย คนที่ทำธุรกิจการติดต่อธุรกิจจะเกิดผลดี คนที่ทำงานประจำชาวราศีกันย์จะมีผู้สนับสนุนการงานให้เจริญก้าวหน้า ด้านการเงิน รายได้ ดาวเจ้าเรือนกดุมภะคือดาวศุกร์โคจรเข้าราศีพฤษภ ภพสุภะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวศุกร์โคจรเข้าราศีพฤษภ เจ้าเรือนตนเอง ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ชาวราศีกันย์จะมีความโชคดีการเงินและความรัก ชาวราศีกันย์มีเงินใช้ไม่ขาดมือ การขอความช่วยเหลือมักจะประสบความสำเร็จ จะมีผู้อุปถัมภ์ คอยให้ความช่วยเหลือ ด้านความรัก ดาวศุกร์ ดาวด้านความรัก ดาวศุกร์โคจรเข้าราศีพฤษภ อยู่ในภพสุภะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ความรักของชาวราศีกันย์อยู่ในช่วงที่มีความสุข หวานชื่น คู่ครองของชาวราศีกันย์จะช่วยเหลือด้านธุรกิจได้อย่าง อย่างดี สำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ ท่านจะมีเพศตรงข้ามสนใจท่าน อยากรู้จักท่าน แต่ขอให้ชาวราศีกันย์พิจารณาเลือกคบคน ถ้าคบคนที่นิสัยดีก็จะเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าคบคน นิสัยไม่ดี ท่านอาจจะโดน หลอกเสียทรัพย์สินได้ ควรจะพิจารณาในการเลือกคบ การทวงหนี้ใคร อาจจะเป็นผลสำเร็จ ได้รับคืน ด้านสุขภาพ ดาวมฤตยูโคจรในภพมรณะ ชาวราศีกันย์ให้ระวังสุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วย และบาดเจ็บ การเดินทางไปไหนให้ระมัดระวัง ด้านโชคลาภ ชาวราศีกันย์ได้โชคลาภทางด้านการงาน ด้านธุรกิจ มีรายได้เพิ่มขึ้น มีผู้ให้ความสนับสนุน ทั้งด้านการงาน ด้านธุรกิจ ได้โชคลาภเล็กน้อย สรุปภาพรวมคำทำนาย ด้านการงาน การเจรจาติดต่อสื่อสาร ประสบความสำเร็จ ธุรกิจอยู่ในช่วงขาขึ้น การงานทำอะไรมีผลสำเร็จ คนค้าขายจะขายดีมีกำไร ด้านการเงิน รายได้เพิ่มจากธุรกิจ การค้าขายมีกำไรเพิ่มขึ้น การทวงหนี้สินมีโอกาสได้รับคืน ด้านความรัก ความรักอยู่ในช่วงหวานชื่น รักกันดี ส่วนคนโสดจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนใจท่าน แต่ ชาวราศีกันย์ต้องพิจารณาเลือกคบคน ถ้าพิจารณาได้คบคนนิสัยดีก็จะดี แต่ถ้าพบเจอคนที่นิสัยไม่ดี ระวังจะโดนหลอกให้เสียทรัพย์ ด้านสุขภาพให้ระวังสุขภาพเจ็บป่วย ระวังบาดเจ็บ การเดินทางไปไหนควรระวัง ก่อนจบคำทำนาย ขอความกรุณาท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปดีๆอย่างต่อเนื่อง ขอบารมีพระรัตนตรัยช่วยดูแลรักษาปกป้องทุกลัคนาราศี ให้มีแต่ความสุขความสมหวังทั้งด้านการงาน ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ด้านการงานหาเงินให้ได้มากๆ เงินเดือนปรับขึ้นทุกปี ด้านความรักขอให้ประสบความสำเร็จเรื่องความรักตลอดปี สองห้าหกสาม อุปสรรคปัญหาใดๆ ขอให้จางหายไป ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนโชคดี